สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อจ้า เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกท่านเด้อ ล่าสุดพี่น้องทางบอสบิ๊กเพิ่นกาได้โพสต์ตัวอย่างอ่าอาคารจริงก็คือไปเบิ่งอาคารจริงก่อนสร้างสิเฮ็ดบ้านพี่น้อง ก่อนหน้านี้ทางบอสก็ได้ตระเวนหาที่สิซื้อที่เพื่อที่สิสร้างบ้านสร้างอาณาจักร ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองพี่น้อง อยู่จังหวัดขอนแก่นนั่นล่ะ ล่าสุดเพิ่นก็ได้โพสต์ลงภาพให้เบิ่งแย้มๆเบิ่งก็คือได้ไปเบิ่งอ่าอาคารจริงก่อนสิสร้างบ้านเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องกำลังหามื้อสันวันดี ลงเสาลงหลุมว่าซั่นว่าเพิ่นว่า อีกบ่โดนก็สิได้ลงเสาเอกเสาโทนั่นล่ะพี่น้องกะทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เพิ่นก็ว่าป๊าดว่าแม่นพระราชวังว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าเลิศหรูอลังการคักค่ะบอสดีใจภูมิใจนำคัก ติดตามตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเก็บเห็ดอยู่ฟินแลนด์พุ่นว่าซั่นว่า ยินดีนำบอสคักอีหลีว่าซั่นพี่น้อง บางท่านก็ว่า คือจั่งบ้านอาจารย์ลิงเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง ก็คือทางบอสบิ๊กเนาะเพิ่นก็ได้ตั้งใจนั่นล่ะพี่น้อง จะสร้างบ้านอยู่ขอนแก่นเนาะอาณาจักรของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็คือสร้างไว้ให้ทางลูกๆเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง ได้เฮ็ดได้สร้างทุกอย่างทุกสิ่งนี่ก็สิบ่เฮ็ดเพื่อไผดอกเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเต้า ก็คือที่เฮ็ดเลือกอยู่ขอนแก่นก็เพราะว่าทางโตเกียวมิวสิกเนาะเพิ่นก็ได้ลงหลักปักฐานอยู่จังหวัดขอนแก่นเนาะโตเพิ่นก็อยู่ขอนแก่นเพิ่นก็ต้องเลือกจังหวัดขอนแก่นก่อนบางท่านก็อาจสิว่า คือบ่ไปสร้างอยู่บ้านเกิดจังหวัดอุดรเจ้าของประมาณนี้พี่น้อง ก็มีบางคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นก็บอกว่าคำสาบานได้เกิดขึ้นแล้ว ก่อนหน้านี้ที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่าได้สาบานไว้เนาะว่าถ้าเพิ่นเว้าความจริงเว้าอีหลีก็ขอให้เพิ่นเจริญเจริญยิ่งๆขึ้นไปก็แม่นความอีหลีพี่น้องคำสาบานก็คือได้ปรากฏขึ้นแล้วพี่น้อง ในเวลาบ่ถึงปีพี่น้อง เพิ่นก็ได้พิสูจน์ให้หลาย ๆ คนได้เห็นว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เฮ็ดได้อีหลีพี่น้อง สุดยอดคักขนาด ปังเกินต้านพี่น้องทาง เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านเพิ่นก็เข้ามาแสดงความยินดีเนาะล่วงหน้ากับทางผู้ใหญ่บ้านในส่วนของที่จะสร้างอาณาจักรใหม่พี่น้องสร้างบ้านใหม่ครั้งนี้ เอฟ ซี ก็รอติดตามถ้าเบิ่งบ้านใหม่ผู้ใหญ่บ้านกัน ถ้ารอชมอาณาจักรใหม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันพี่น้อง เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตอีกเจดวงเสี่ยวมาฝากพี่น้องใหม่เด้อในส่วนของอาณาจักรใหม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คลิปนี้เจดวงก็ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจดวงในเด้อ สวัสดีจ้า